สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์พระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรประจำจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรประจำจังหวัดชุมพร และพระพุทธนวราชบพิตรจำลองประจำอำเภอในจังหวัดชุมพร ณ สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร โดยมีนายพินิจเจริญพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยข้าราชการ ตำรวจ ทหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชดำรัสความว่า พระพุทธนวราชบพิตรนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น สำหรับพระราชทานเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด ที่ฐานบัวด้านหน้าทรงบรรจุพระพิมพ์องค์หนึ่ง พระพิมพ์องค์นี้ทรงทำขึ้นด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ อันได้มาจากปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรมีทรายใจกลางศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และผงธูปที่บูชาพระรูปกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ของจังหวัดชุมพรนี้รวมอยู่ด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือว่าพระพุทธนวราชบพิตรองค์นี้เป็นที่ตั้งแห่งคุณพระรัตนตรัยอันเป็นที่เคารพสูงสุดและเป็นนิมิตหมายสำคัญของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศไทยและคนไทยทั้งชาติจึงได้ทรงบรรจุพระพิมพ์ที่ประกอบด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไว้ให้เป็นพระพุทธรูปสำคัญ แล้วทรงตั้งพระราชหฤทัย อธิษฐาน ปิดทอง และทรงพระสุราย ทรงเจิม ก่อนที่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาพระราชทาน ขอทุกคนจงรับพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรไว้ เป็นมิ่งขวัญสิริมงคลสำหรับจังหวัดชุมพร และสำหรับตัว ทั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ในอันที่จะสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจกันประกอบคุณงามความดี ขอให้ระลึกไว้เสมอเป็นนิจด้วยว่าในการประกอบการงานทั้งปวงนั้น ทุกคนจะต้องตั้งใจให้มั่นคง หนักแน่น และบริสุทธิ์แน่วแน่ แล้วปฏิบัติการด้วยความอดทนและขยันหมั่นเพียร ซื่อตรง เห็นอกเห็นใจกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีเมตตามุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน ยึดมั่นในสามัคคีธรรมและความสุจริต ทั้งในความคิดและการกระทำ โดยถือเอาความมั่นคงและประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นจุดหมาย กิจที่กระทำทุกอย่างจึงจะก้าวหน้าและต่อเนื่อง จนบรรลุผลที่สมบูรณ์ บริบูรณ์ ทุกคนก็จะสามารถรวมกำลังการรักษาความเป็นปึกแผ่นของบ้านเมืองไว้ได้ พร้อมกับให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไป